เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดโครงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล พัฒนาสิ่งแวดล้อมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วย นายแพทย์วีรวุฒิ อิ่มสำราญ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นางสาวพิมรดา สิริจิตธงชัย ผู้อำนวยการสำนักโครงการพระราชดำริโครงการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมพิเศษกระทรวงสาธารณสุข คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พร้อมกันนี้ได้มอบชุดปฐมพยาบาลและเวชภัณฑ์สมุนไพรให้กับประชาชน ที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว ณ ท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร
วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งครับที่ผมได้มีโอกาสมาดำเนินกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล พัฒนาสิ่งแวดล้อม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ขอขอบพระคุณจิตอาสาทุกภาคส่วน ที่มีจิตอันเป็นกุศลในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้ประชาชนที่มาสักการะพระเขี้ยวแก้ว ได้รับการดูแลจากจิตอาสากระทรวงสาธารณสุข